โอเคครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับแฟนเกม One Piece ทุกท่านนะครับผมวันนี้เนาะผมก็มาอยู่ในเซิร์ฟ Japan นะครับซึ่งเป็นเซิร์ฟหลักของผมเนาะ ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำหนึ่งในตัวละครนะครับ ที่เป็นตัวละครฮาโลวีนที่ตอนนี้ กำลังเข้าอยู่ในเซิร์ฟของ Global นั่นเองนะครับเป็นกาชาเนาะแต่ของ Japan จะยังไม่มีนะครับผม ถือว่าผมมารีวิว skill และความน่าใช้แล้วกันเนาะเพราะว่าถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครอีกแล้วเนาะที่ผมหยิบมาใช้บ่อยเหมือนกันเนาะสำหรับตัวนี้ครับผมตัวนี้เป็นตัวอะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคครับตัวที่ผมพูดถึงก็คือตัวนี้ครับผม ตัวของโบอาแฮนค็อกนะครับภาคฮาโลวีนนั่นเองเนาะตัวนี้นะครับผมตัวเธอนั้นเก่งยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบาย skill คร่าวๆให้ฟังกันนะครับผมขอ เขาเรียกว่าอะไรข้ามทางตัว lead skill เลยเนาะซึ่งก็น่าจะเป็นแค่สีม่วงนะครับบวก 2.5 เนาะ นะครับแล้วก็เพิ่มเลือด 1.2 นะครับมาดูที่ skill ที่ไฮไลท์ของเธอนะครับก็คือ skill ถ้าไม่ตายนะครับผม ซึ่งต้องบอกว่าเป็น skill ที่โอเคมากๆและดีมากๆเลยนะครับก็คือ skill ของเธอก็คือนะครับจะทำการล้างโซ่นะครับผม skill โซ่ครับที่มันจะล็อกตัวละครของเรานะครับออกไป5 turn นะครับรวมถึงจะทำการลบ buff เกาะผ่าครึ่ง5 turn ด้วยเช่นเดียวกันนะครับต้องบอกว่าลบไป5 turn โคตรเยอะเลยนะต้องบอกอย่างนี้นะครับผมและจะทำให้นะครับลูกแก้ว แดงเขียวฟ้านะครับเป็นเหมือนแก้วตรงสีนั่นเองนะครับผม key highlight หลักๆส่วนมากที่ผมใช้ โบอาก็นั่นแหละครับเอามาล้างสถานะโซ่นะครับแล้วก็ผ่าครึ่งนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นสถานะที่ค่อนข้างจะหงุดหงิดมากเลยเนาะสำหรับ ผู้เล่นหน้าใหม่นะครับที่ยังไม่มีตัวล้างโซ่แบบดีๆนะครับผมถ้าเกิดในช่วงนี้ของฮาโลวีนเนาะเซิร์ฟ global ถ้าเกิดผู้เล่นหน้าใหม่หรือใครนะครับที่เปิดได้นะครับจงดีใจไว้เลยนะครับว่าโบอาตัวนี้ได้ของดีไปแล้วอีกหนึ่งตัวแน่นอนนะครับใครมีก็สามารถหยิบไปปั้นได้เลยนะครับผมคิดว่า ผู้เล่นใหม่ๆแหละที่ยังไม่ค่อยมีตัวผมรับรองว่ามีโอกาสได้ใช้แน่นอนนะครับสำหรับโบอาตัวนี้นะครับเพราะว่า ตัวที่สถานะล้างพวก โซ่ครับไอโซ่คือ skill เนี้ยอันเนี้ยครับ ค่อนข้างมีถึงถามว่ามีเยอะไหมก็เยอะเนาะแต่ตัวที่มันล้างเยอะอย่าง5 turn เนี่ยผมมองว่ามันมีน้อยเนาะ ส่วนมากจะเจอประมาณ3 turn 4 turn แต่ส่วนมากหลักๆจะเจอ3เนาะแต่โบอาล้างถึง5เลยนะครับรวมถึงยังมี skill ลบ skill ผ่าครึ่งซึ่งบอสส่วนมากอ่ะมันจะชอบมี skill นี้นะครับผม ไปเดี๋ยวไปเชิญรับชมดูเนาะเผื่อว่าคนผู้เล่นหน้าใหม่หรือว่าคนอื่นยังไม่เห็นภาพนะครับไปครับ ก็ต้องบอกว่าตัวล้างโซ่ในทีมผมอ่ะขาดแคลนมากๆเนาะ <laughs> ต้องบอกงี้เลย ขาดแคลนโคตรๆครับ ตัวที่ล้างโซ่ดีๆผมมองว่าแรลลี่ครับแรลลี่สีม่วง ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะแรลลี่สีม่วง ที่พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งครับผมอยากได้มากเชื่อไหมไอดีนี้ผมยังไม่ได้เลยเนาะ พยายามจะเปิดให้ได้แรลลี่เหมือนกันนะครับผมมองว่าตัวนั้นอะสถานะล้างโซ่อะผมมันไม่ค่อยมีเนาะ แล้วเผอิญว่า ช่วงหนึ่งไปค้นดูนะครับไปตามหาใน ID ตัวเองมันมีตัวไหนบ้างวะที่พอจะล้างโซ่ได้แล้วไปเจอกับโบอาตัวนี้นะครับซึ่งไม่รู้ว่าเปิดได้ตอนไหนก็ไม่รู้ด้วย จำไม่ได้เนาะ พยายามหาอยู่ครับจนเจอใน ID ตัวเองเนาะ <laughs> คือแบบ พอผมเปิดได้กาชาทุกตัวมานะครับอย่างที่บอกว่าผมไม่เคยขายเลยเนาะ ไม่เคยเอาไปแลกแต้มหรือไปขายทิ้งเลยนะผมจะทำการเก็บ เข้าคลังไว้ทุกตัวเลยเนาะมันเลยเยอะแบบบางครั้งเราต้องการตัวไหนครับเราก็ต้องมานั่งไล่อ่าน skill ดูนะครับว่ามันเฮ้ยมันใช้ได้ก็โอเคเลย เนาะนี่ก็เป็นหนึ่งในตัวละครครับของทางเซิร์ฟ global นะที่เข้ามาเหมือนกันนะครับที่อยู่ในกาชานะครับวันฮาโลวีนเนาะ สามารถ <laughs> จริงๆก็ไม่อยากใช้คำว่าป้ายยาเนาะเป็นทางเลือกแล้วกันเนาะเผื่อ บางคนมีตัวดีๆตัวนี้ไว้นะครับแต่ไม่เคยเอามาปั้นเลยนะครับผมก็อยากจะแนะนำเนาะ รับรองครับผมว่าปั้นเถอะไม่เสียหายครับตัวนี้ เนาะปั้นไว้ได้เลยนะครับสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่หรือว่าคนที่เปิดกาชามาแล้วได้แต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัว6ดาวเนาะเป็นตัว5ดาวนะครับก็อาจจะมองข้ามไปว่าไม่มีประโยชน์นะครับแต่ผมบอกเลยว่า skill ดีมากๆครับผม โอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะตีไปเรื่อยๆเนาะให้เพื่อนได้ดูนะครับว่า skill ของเธอโหดขนาดไหนนะครับ โอเค buff มา buff มา โอเคครับ ตีไปครับ เพื่อนๆอาจจะเห็นเลเวลผมน้อยนะเพราะว่าผมมาเล่น Global กับ Japan นะสลับกันไปครับ ต้องบอกว่าเหนื่อยมากเนาะเล่น2 ID ผมมาเคยเล่นเกมนี้ ตอนช่วงก่อนหน้านี้ครับนานมากแล้วเนาะแล้วเพิ่งกลับมาเล่นใหม่นะครับเพราะเห็นว่ามันมี โกดีโรเจอร์อย่างเงี้ยครับพวกโอเด้งเข้ามาเนาะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีมากผมก็เลยกลับมาเล่นใหม่โอเคพูดนอกเรื่องมาเยอะ <laughs> โอเคเห็นไหมครับว่า เราจะโดนสถานะ โซ่นะครับที่ผมบอกสถานะโซ่ ทำให้ไม่สามารถที่จะใช้ ตัวของกัปตันในการเล่นได้นะรวมถึงจะโดนสถานะ เนี่ยครับ buff การผ่าครึ่งของบอสอีกต่างหากโอ้โห ซึ่งบอกว่าเป็นปัญหาที่รำคาญมากเนาะแต่ดูเนาะว่าผมกดใช้ skill ของโบอาไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะครับดูกันนะครับ ไปเลยนะครับ skill สวยด้วยเนาะของโบอา เป็นไงครับจะทำการล้างออกไปเลยนะครับต้องบอกว่าโบอาจะทำล้างออกไปเลยแล้วก็จะ buff เห็นไหมครับ buff ลูกแก้วสีด้วยเนาะตัวนี้ เป็นบอกว่าเป็น skill ที่ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับนะครับผู้เล่นหน้าใหม่นะครับที่เปิดได้เนาะ ก็อย่าไปขายทิ้งเด็ดขาดเลยเนาะโบอาตัวนี้ ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วด่านนี้เราก็ตีไปเลยครับ โอเคครับผมว้า ถึงด่านแบบสำคัญนะต้องตั้งสมาธินิดนึงนะทุกคลิปกับผมเป็นทุกคลิปเนาะ คือแบบไม่ได้เล่นนานนะครับแล้วแบบบางครั้งในการคลิกเมาส์เราอะมือเราอะไม่แม่นนะครับ ผมเป็นบ่อยมากเลยเนาะ และยิ่งใช้เรือนี้ครับเป็นเรือที่ไม่ได้แบบว่าป้องกันการกด perfect ให้เรานะครับเป็นเรือที่ไม่ค่อยโอเคเนาะจริงๆผมควรเปลี่ยนเรือนะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวผมก็จะรีบผ่านไปเลยนะครับเพราะว่ารีวิว skill แฮนค็อกไปเต็มๆแล้วเนาะเพื่อนๆก็จะเห็นประสิทธิภาพของแฮนค็อกไปเลยนะครับ แล้วเห็นไหมครับว่า buff ลูกแก้วของ OR แฮนค็อกอะมันจะ3 turn ซึ่งต้องบอกว่านานมากๆเนาะ3 turn นี่นานนะครับ โอเคมันก็จะ buff เรื่อยๆเลยนะครับ ไปครับ รอพูดถึงรอตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะที่ผมอยากจะรีวิว skill มากเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูมีโอกาสมาเหมาะจะรีวิว skill เหมือนกันครับผมมองว่ารอก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้เนาะ skill ดีค่อนข้างจะดีนะครับรอ โอเคครับก็น่าจะเรียบร้อยเลยเนาะด่านนี้ โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับด่านนี้เนาะก็เห็นไหมครับว่า skill ของโบอาดีขนาดไหนครับเมื่อกี้โดนช็อตไป5 turn นะครับ ไม่ได้โดนช็อตดีโดนโซ่ไป5 turn นะครับ แต่ขอแค่เรามีโบอาไปนะครับ จะทำการลบหายแน่นอนครับรวมถึง skill ผ่าครึ่งด้วยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากเนาะ โอเคครับผม และนี่ก็คือ skill หลักๆของทางตัวโบอานะครับผมอย่างที่บอกนะครับใครมี ใครเปิดได้ในวันฮาโลวีนเก็บไว้เลยครับ คุณได้ตัวดีแน่นอนนะครับ อย่าหาว่าป้ายยากันเลยเนาะสมมติถ้าไปเปิดมาแล้วได้ก็ถือว่าให้ปั้นเก็บไว้ครับ โอกาสหน้าได้หยิบมาใช้งานแน่นอนนะครับผม ก็นะครับหากผมแปล skill ผิดนะครับ หรืออธิบายตรงไหนผิดไปบ้างก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับผมและหากใครชอบนะครับคลิปแบบนี้นะครับ หรือว่าผมมีอะไรดีๆ ตัวละครดีๆรีวิวดีๆ ก็จะมาแชร์ให้เพื่อนๆทราบอีกเหมือนเดิมนะครับ ขอให้กดติดตามช่องผมไว้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม